สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ วันนี้ครับผม มาแล้วครับผม เลขวิ่งนครปฐมที่ทุกคนรอคอยครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะ งวดที่แล้วไม่เข้าครับ นี่ครับ งวดที่แล้วไม่เข้าครับผม เพิ่นให้ 3 มาครับผมเนาะ ไม่เข้าครับ นี่ครับ งวดที่แล้วไม่เข้าครับผม งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับผมเนาะ เพิ่นก็ว่าอยู่ครับผม หวยสัญจรนะเบาได้เบาครับผมเนาะ เพิ่นว่าให้เบาๆครับผม เพราะว่าหวยสัญจรครับผม งวดที่แล้วนี่ ผมก็บอก FC ทางช่องอยู่ครับผม ก่อนอื่นครับ นี่ครับผมเนาะ ขอฝาก FC ทางช่องนี้ครับผม ของดีของปู่ 40 ครับ ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกมาแล้วครับผมเด้อ พญาเล็บคุดครับผมเนาะ พญาเล็บคุดครับ เป็นไม้มงคลหายาก พกติดตัวไว้ครับผมเนาะ โชคลาภเข้าทุกทางครับผม ค้าขายดีครับ นี่ครับผม ถ้าใครสนใจครับ ทักไลน์มาครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม บางครั้งครับ โทรมา ผมอาจจะไม่รับสายครับผม เพราะว่าผมต้องทำงานหลายอย่างครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครสนใจทักไลน์มาครับ พญาเล็บคุดครับ ตามนี้ครับผมเนาะ พญาเล็บคุดเป็นไม้มงคลหายากครับ พกติดตัวไว้ดีมากครับผมเนาะ คล้ายๆกระจับเงินกระจับทองของปู่ลานโพครับผม เมื่อก่อนนี่ปู่ลานโพดังมากครับผมเนาะ กระจับเงินกระจับทองครับ เมื่อก่อนนี้ดังมาก มื้อนี้ครับผม วันที่ 10 แล้วครับผม มาตามนัดครับผม วันที่ 10 มีนาคม 2566 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม ก่อนอื่นครับ จะให้ FC ทางช่องดูก่อนครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม บางคนเข้ามาใหม่ครับผมเนาะ บางคนเข้ามาใหม่ อาจจะไม่รู้จักเลขวิ่งนครปฐมครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ ไม่เข้าครับ งวดที่แล้วให้ 3 มาไม่เข้าครับ 1 ธันวาคม 65 ครับผมเนาะ ให้ 0 มาครับผม เข้าที่ 08 แล้วก็ 05 ครับ แล้วก็ 16 ธันวาคม 65 ครับ ให้ 3 มาครับ เข้าที่ 93 บนครับ แล้วก็ 30 ธันวาคม 65 ครับ ให้ 8 มาครับ เข้าที่ 58 ครับ 17 มกราคม 66 ครับ ให้ 7 มาครับ เข้าที่ 47 ครับ แล้วก็ 1 ครับผม กุมภาพันธ์ 66 ครับ ให้ 2 มาครับ เข้าที่ 92 ครับ แล้วก็ 16 ครับ กุมภาพันธ์ 66 ครับ ให้ 0 มาเข้าที่ 80 ล่างครับ นี่ครับ ถ้าสังเกตดีๆครับผมเนาะ จะเข้าหลักหน่วยครับผม หลักหน่วยล่าง สี่งวดติดต่อกันครับ นี่ครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ เจ็บคอครับผม เดี๋ยวหนาวครับผม เดี๋ยวร้อนครับ แต่ว่าครับผม งวดที่แล้วครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ ไม่เข้าครับผม งวดที่แล้วไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้ 3 มา เพิ่นก็ว่าอยู่ครับผม เลขสัญจรเด้อพหัส เลขสัญจรนะพหัส ต้องระวังกันด้วย เพราะว่าเลขสัญจรน่ะส่วนมากมันจะล็อกออกเลขจังหวัด เพิ่นก็บอกผมอยู่ครับผม ผมซื้อ 35 หลายมากครับผมเนาะ ออก 52 25 ครับ เสียดายมากเลยงวดที่แล้วนี่ ถ้าซื้อเพิ่มแต้มลดแต้มครับผมเนาะ ซื้อ 52 หรือว่าซื้อ 52 หรือว่าซื้อ 54 อย่างนี้ก็ได้ตังค์แล้วครับนี่ เพิ่มแต้มลดแต้ม เพราะว่าผมจับคู่ให้แค่สองคู่เอง งวดที่แล้วนี้ นี่ครับ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องเลยครับผม มาแล้วครับผม สิ้นสุดการรอคอยครับผมเนาะ งวดนี้ครับผม แก้ตัวใหม่ครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ เพิ่นว่าครับผมเนาะ งวดนี้ครับ มั่นใจมากครับ งวดนี้นะ เลขวิ่งนครปฐม งวดนี้ได้ตัวไหนเอ่ย เพราะว่า FC ทางช่องก็โทรมา แล้วก็ไลน์มาถามหลายมากครับผม งวดนี้เพิ่นว่าครับ แก้ตัวใหม่ครับผม เพิ่นว่า งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับ เลขวิ่งนครปฐมงวดนี้ได้ที่ตัวไหนเอ่ย ได้ที่ 9 ครับ 9 เม็ดเดียวครับ 9 เม็ดเดียว วิ่งครับ บนล่างเด้อพี่น้องครับผมเนาะ บนล่างครับ วิ่งบนล่างครับผม นี่ครับ เพิ่นวิ่งของแท้ครับผม เพิ่นวิ่งครับผมเนาะ ทุกงวดครับผม ตัวละ 100,000 บาทจริงๆ ครับ เจ้านี่ เพราะว่าครับผมเนาะ เวลาเพิ่นถูกมาครับผม เพิ่นก็โอนเงินมาให้คำแพงครับผม โอนตังมาให้คำแพงใช้ครับผมเนาะ ก็ขอบคุณหลายครับผม เจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับ โอนมาให้คำแพง ค่าแพมเพิร์สเพิ่นว่าครับผมเนาะ นี่ครับผม วิ่งตัวละ 100,000 บาทครับผม วิ่งบนล่าง 100,000 ครับ ของแท้ครับผมเนาะ นี่ครับผม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผมเนาะ วิ่งบนล่างครับผม 100,000 บาท เม็ดเดียวครับ 9 เม็ดเดียว ถ้าใครมีตัวดีครับผมเนาะ สามารถนำไปจับคู่ได้ครับ นี่ครับ 9 เม็ดเดียวครับ วันที่ 16 ครับ 16/3/66 ครับผม มาแล้วครับผม มาแล้ว งวดนี้ครับผมเนาะ เพิ่นมั่นใจมากครับผม งวดนี้ครับผม งวดที่แล้วครับ เพิ่นว่าไม่มั่นใจเลย เพราะว่าเป็นเลขสัญจรครับ งวดที่แล้วนี่ แคปหน้าจอครับผมเนาะ พี่น้องครับผม แคปหน้าจอเลย งวดนี้ 9 เม็ดเดียวครับ 9 เม็ดเดียว แต่ว่าวิ่งบนล่างเด้อพี่น้องครับผมเนาะ ถ้าใครไม่ชอบวิ่งครับผมเนาะ หรือว่าไม่ชอบออกกำลังกายครับผม สามารถนำไปจับคู่ได้ครับ สามารถนำไปจับคู่ได้เด้อ นี่ครับผมเนาะ งวดที่แล้วบ่เข้าครับผม แต่ว่าเข้ามาครับผม หกงวดติดต่อกันครับ ก็ถือว่าแม่นยำอยู่ครับผมเนาะ งวดที่แล้วถ้าไม่สัญจรอาจจะออก นี่ครับผม อาจจะออก 3 ก็ได้ครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม งวดที่แล้วนี่สัญจรครับผม แล้วก็นี่ครับผมเนาะ เลขผมเองครับ ผมซื้อ 793 ครับ วิ่ง 3 บนล่างของผมครับ 793 193 39 30 37 38 ครับ เน้นที่ 39 เม็ดเดียวครับผมเนาะ เน้นที่ 39 เม็ดเดียวครับ เลขผมเองครับ นี่ครับผม นี่ครับ ผมเหมาครับผมเนาะ ผมเหมาลอตเตอรี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ 3003 มีสี่ใบครับ อันนี้ 3993 อันนี้สามใบ อันนี้สองใบ ห้าใบ อันนี้เจ็ด เป็นรวมเป็นเจ็ด รวมเป็นเก้าครับ รวมเป็นเก้า แล้วก็ 10 11 12 13 14 15 ไม่ใช่ครับผมเนาะ ไม่ใช่ อันนี้ 2 4 6 ครับผม 8 11 ใบแล้วนี่ 11 ใบ 12 13 14 15 16 17 ใบครับผม ผมซื้อ 3990 ครับผมเนาะ งวดนี้หนักที่ 3993 ครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ผมชอบมากครับผมเนาะ 3993 ครับ ถ้าใครชอบก็ตามได้ครับผมเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผมเนาะ แคปหน้าจอเลยครับผม กะสุดท้ายนี้ครับผม ขอฝาก FC แน่ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้น มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผม ตามนี้เลยแคปหน้าจอครับผมเนาะ9เม็ดเดียวครับผม9เม็ดเดียวครับงวดนี้มั่นใจมากครับผมเพิ่นว่ามั่นใจมากงวดนี้ครับผม ผมก็เลยนำมาใส่ครับผมเนาะนำมาใส่เลข3ผมก็เป็น 9339 ครับนี่ครับ ชอบมาก 3993 ครับผมเนาะ ถ้าใครชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ